สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมเทปรายการอยู่ทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันอยู่ในตอนนี้นะครับเรามาดูอาการเสียของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับก็คืออาการเนี่ยเปิดสวิตช์แล้วเครื่องไม่ทำงานไฟไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นนะครับไฟที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ทำงานนะครับเนี่ยครับ นี่ครับก็คือว่าตอนเนี้ยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ คือเสียบปลั๊กอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับเปิดเครื่องสำรองไฟนะครับนี่คือเครื่องสำรองไฟนะครับและเราเสียบปลั๊ก ไฟต่างๆเสียบสายอะไรต่างๆด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์เครื่องนะครับสวิตช์เครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวิตช์เครื่องนะครับนี่อยู่ตรงนี้ครับสวิตช์เครื่อง นี่ครับ กดสวิตช์เครื่องแล้วมันไม่มีไฟอะไรใดๆเกิดขึ้นนะครับด้านหลังมันจะมี power supply ด้านหลังมันจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ก็เปิดสวิตช์แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยไม่มีไฟขึ้นครับ กดสวิตช์แล้วไม่มีไฟขึ้นไม่มีอะไรขึ้นแบบนี้เลยนะครับส่วนที่จอภาพตรงนู้นเห็นไหมครับว่ามันมีไฟกระพริบกระพริบอยู่นั่นคือไฟเข้าจอภาพปกติแต่ทางเนี้ยทางด้านของคอมพิวเตอร์ตรงเนี้ยนะครับไฟไม่เข้าครับอาการเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เราสันนิษฐานไว้ก็คืออันดับต้นๆก็คือในตัวของ power supply นะครับสันนิษฐานว่า power supply เสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่า power supply มันไม่เสียก็สันนิษฐานว่าเป็นตัวของ main board เสีย นะครับเพราะว่าไฟไม่วิ่งเข้าเนี่ยเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์แล้วไฟไม่วิ่งเข้าไฟไม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็สันนิษฐานว่าหลักๆผมปักหลักไว้อยู่ที่ตัวของ power supply มากกว่านะครับส่วนในส่วนของ main board เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในขั้นตอนการแก้ไขตรงนี้นะครับเราต้องเปลี่ยน test ทดสอบ power supply ก่อนนะครับ แต่เราจะมาทดสอบ power supply กันนะครับเอา power supply ตัวใหม่มามามาทดสอบเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องแกะฝาตรงนี้ออกก่อนนะครับแกะฝาออกแล้วก็ test ทดสอบ power supply นะครับ แล้วก็เปิดฝาออกมาครับ นี่นะครับเปิดฝาออกมาครับ เราเปิดฝาออกมาครับเวลาก่อนที่เราจะแกะฝาตรงนี้แกะฝาเครื่องนี้ออกนะครับเราต้องปิดไฟถอดปลั๊กอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับถ้าเราไม่ถอดปลั๊กเนี่ยเดี๋ยวไฟจะดูดเรานะครับถ้าเราป้องกันไฟดูดก็คือว่าใส่รองเท้าแตะเอาไว้นะครับหรือหาอะไรมารองไว้ที่พื้นเป็นแบบยางๆเป็นแบบพลาสติกเป็นยางๆนะครับ มารองไว้ที่พื้นไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันรั่วไหลดูดตัวเรานะครับใส่รองเท้าแตะก็ได้ครับ รองเท้าแตะแบบเปียกอ่าห้ามเปียกนะครับรองเท้าแตะแบบแห้งๆครับแล้วเอามาใช้ในการจับเดี๋ยวไฟมันจะไม่ดูดนะครับ นะครับแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของ power supply นะครับคือตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ครับ power supply ตัวนี้ครับ สันนิษฐานว่า power supply ตัวนี้เสียนะครับ ท่านผู้ชมลองดูครับ ไฟอื่นๆไม่ติดเลยครับ ไฟอื่นๆในเนี้ยครับ ไฟอื่นๆใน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 แผงของเมนบอร์ดนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรติดขึ้นมาเลยนะครับ ผมคิดว่าเนี่ย power supply ตัวนี้แหละน่าจะเสียน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราเอาในส่วนของ power supply ตัวใหม่มา test ทดสอบดูนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้ตั้งไว้นานแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันมีหยากไย่แมงมุมมาติดอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องปัดฝุ่นให้เขานิดนึงนะครับ test power supply นี้ก่อนครับ เอา power supply ตัวใหม่มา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 ใส่มา test นะครับ ก็ใส่สายตรงนี้ครับ สาย power supply อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ power supply สาย power supply นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้คือสาย power supply นะครับ ตรงเนี้ย นี่ครับ นี่ครับ สายนี้ครับ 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 แล้วก็ถอดสายนี้ออกนะครับ ถอดสายนี้ออก แล้วก็มาถอดตรงสายที่เป็นของพัดลม ซี พี ยู ตรงนี้ พัดลมเมนบอร์ด พัดลม ซี พี ยู ตรงนี้ด้วยนะครับ ถอดสองอันนี้ ทดสอบ test ดูว่า ระบบเครื่องระบบไฟมันทำงานหรือไม่นะครับ นี่คือขั้นตอนเบื้องต้นในการทดสอบ power supply นะครับ ก็ถอดสายสองอันครับ ถอดสายนี้ ถอดสายนี้นะครับ แล้วก็เอาของอันใหม่มาจ้ำใส่เข้าไปดูนะครับ ถ้ามันเปิดการใช้งานได้ตามปกติก็ถือว่าในส่วนของ power supply เสีย นะครับ แต่คิดว่าน่าจะ power supply เสียนะครับ ตัวนี้อาการนี้นะครับ เดี๋ยวขอทดสอบดูก่อนครับ นี่นะครับ เราได้ power supply ตัวใหม่มานะครับ ใช้ในการทดสอบดูนะครับ แล้วก็ ผมก็ตั้งไว้ด้านล่างนี้แหละครับ ถอดปลั๊กไฟด้านหลังนี้ออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กไฟนี้ครับ แล้วก็ถอดสายตรงนี้ครับ ถอดสายเดิมนะครับ ถอดสายเดิม แล้วก็ถอดสายเดิมตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเอาของใหม่เสียบเข้าไปครับ แล้วก็เสียบสายตรงนี้นะครับ เสียบสายตรงนี้ครับ นี่ครับ ที่เราถอดออกมาเมื่อกี้จากตรงนี้ครับ นี่ครับ เราถอดออกมาแล้วก็เสียบสายเข้าไปครับ มันจะมีล็อกอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีล็อกล็อกนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ล็อกตรงนี้ครับ ล็อกตรงนี้ เขี้ยวเขี้ยวล็อกตรงนี้ จะต้องมาใส่กับเขี้ยวล็อกด้านข้างตรงนี้นะครับ ใส่ตำแหน่งให้ตรงกันครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราเวลาใส่เราต้องใส่ให้แน่นนะครับ ทั้งสองอันตรงนี้ใส่ให้แน่นครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟนี่ครับ เสียบปลั๊กไฟนี่ครับ กับตัวของสายตรงนี้ครับ ตัว power supply ตรงนี้ครับ ในช่องนี้เสียบไฟเลยครับ นี่นะครับ เสียบไฟแล้วครับ เปิดสวิตช์แล้วครับ ตรงนี้มันจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ครับ เปิดสวิตช์แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการเปิดในส่วนของสวิตช์ดูนะครับ เปิดสวิตช์ดูแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ดูแล้ว เอ่อ ยังไม่ติดนะครับ เปิดสวิตช์ดูแล้วยังไม่ติดสันนิษฐานว่าน่าจะตัวของ เอ่อ เมนบอร์ดน่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะตัวเมนบอร์ด แต่เราเราเราสังเกตตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ว่าผมผมลืมสังเกตตรงตัวเมาส์ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ว่าเมาส์เนี่ยไฟติดหรือไม่เมื่อกี้นะครับ ตอนที่เราเสียบ power supply ตัวเก่านะครับ เสียบ power supply ตัวเก่าเนี่ยเมาส์ตรงนี้ติดหรือไม่นะครับ ผมลืมสังเกตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอขอเสียบสายของอันเมาอันเก่าใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วดูว่าเอ่อตรงเนี้ยเมาส์นี้ติดหรือไม่ติดนะครับ ถ้าเมาส์ถ้าเสียบสายอันเก่าแล้วเมาส์นี้ติดก็แสดงว่าเมนบอร์ดเสียนะครับ แต่ถ้าเสียบสายอันเก่าแล้วเสียบสาย power supply อันเก่าแล้วเมาส์นี้ไม่ติดด้วยก็ทั้ง power supply และเมนบอร์ดเสียครับนะครับ เดี๋ยวขอขอเสียบอันเก่าก่อนครับ อาการนี้เนี่ยใกล้ใกล้ใกล้จะใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อาการนี้ครับต้องถอดสายไฟก่อนออกนะหลอกฟอกฟอกไฟไฟนี้ก่อนออกก่อนออกก่อนนะครับ โอเคครับ เสียบสายไฟเรียบร้อยครับ สังเกตตรงเมาส์ เมาส์ไฟติดอยู่ครับ เมาส์ไฟติดก็แสดงว่าอาการเนี้ยจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมนบอร์ดเสียครับ อาการนี้คือเมนบอร์ดเสียนะครับ เปลี่ยนเมนบอร์ดนี่ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ขึ้น แล้วแต่รุ่นครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย ประมาณนี้แหละครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ อาการนี้ก็คือปิดจบอยู่ที่ เมนบอร์ดเสียครับ เพราะว่า power supply ตัวเดิมเนี่ยก็คือเมาส์ไฟติดครับ นี่ครับ เมาส์ไฟติดก็แสดงว่าไฟจาก power supply ยังพอมีเลี้ยงอยู่บ้างในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ สรุปที่เราเปิดแล้วตรงเนี้ยไม่ติดนะครับ สรุปตรงนี้ผมฟันธงว่าเมนบอร์ดเสียครับนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียด้วยสาเหตุใดนะครับ แต่เนี่ยอาการนี้คือเมนบอร์ดเสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สนใจที่จะร่วมลงโฆษณาทาง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ติดต่อร่วมลงโฆษณากันได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอ่า การลงโฆษณาทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมด้วยนะครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บกดกระดิ่ง แล้วก็กดที่เลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆ ที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ มีข้อมูลสาระ มากมายนะครับ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ปะปนกันไปในส่วนของช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ เพราะฉะนั้นปิดจบในส่วนของอาการนี้คือ เมนบอร์ดเสียครับ เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่ก็ใช้งานได้ตามปกติครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเจ้าของเขาจะเปลี่ยนเมนบอร์ดหรือไม่นะครับ